สวัสดีพี่เพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP พิเศษนะครับ243นะครับ243นะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับ รายการละ200 บาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 084 903 7676ครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเก่านะครับหมายเลข1นะครับ ก็เป็นคล้ายๆพิมพ์ฐานแซมนะครับ หมายเลข2นะครับเป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับนี่ครับ เนื้อแห้งแกร่งเลยนะครับ หมายเลข2นะครับ สมเด็จวัด เกตชัยโยนะครับเนื้อแกร่งเลยนะครับ หมายเลข3ครับเป็นสมเด็จ เก่านะครับหมายเลข3นะครับ สมเด็จเก่าหมายเลข3นะครับ ต่อไปหมายเลข4นะครับ สมเด็จหมายเลข4ครับเป็นคล้ายๆพิมพ์ ฐานแซมนะครับ เก่านะครับหมายเลข4นะครับ สภาพสวยนะครับหมายเลข4นะครับ หมายเลข5นะครับเป็นหลวงพ่อเดิมครับเนื้ออัลปาก้าสภาพใช้นะครับ ก้นมีจานครับ หลวงพ่อเดิมนะครับเนื้ออัลปาก้าสภาพใช้นะครับ หมายเลข6ครับเป็นหลวงพ่อเดิมเหมือนกันครับ นี่ครับหลังเป็นหนุมานนะครับ หมายเลข7นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ หลังโรยแร่นะครับหมายเลข7นะครับ หมายเลข8นะครับเป็น หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ กระไหลทองนะครับ9นะครับเป็นหลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกนะครับ หมายเลข10นะครับเป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเนี่ยครับ11เป็นเหรียญจิกโกหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ ปี06นะครับ จิกโกใหญ่นะครับ12นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ ตะกั่วนะครับ13นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่บุญนะครับ เป็นพระผงนะครับหลวงปู่บุญนะครับเป็นพระผงหลังจานหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับเป็นเนื้อผงนะครับ14นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับนี่ครับ สวยคมเลยนะครับนี่ครับ หมายเลข15นะครับเป็นเหรียญสีมาหลวงปู่ทิมนะครับ ปี18นะครับ วัดละหารไร่นะครับ16นะครับ เป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่ทิมทาบอลนะครับหลังยันนะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ17นะครับเป็นพระกิ่งหลวงพ่อเตนะครับ พระกิ่งหลวงพ่อเต2500นะครับ 18นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะครับ2481นะครับเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะครับ19นะครับเป็น เหรียญเก่า2468นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรวัดหนองแขมนะครับ2468นะครับหมายเลข19นะครับ20นะเป็นชินราชนะครับ ชินราชหล่อโบราณนะครับเนื้อทองผสมนะครับ21นะครับ เป็นคล้ายๆพังงั่งนะครับมี รอยจานนะครับเป็นเนื้อผงนะครับ เป็นเครื่องรางนะครับ เป็นพระชัยเป็นพังงั่งนะครับเนี่ย มีจานนะครับเป็นเนื้อผงนะครับ22นะครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับในอัลปาก้านะครับเนี่ย อัลปาก้าเก่าเลยนะครับ หมายเลข23นะครับเป็น ผงสุพรรณนะครับ ผงสุพรรณหลังมีรอยนิ้วมือนะครับ24นะครับเป็นพระปิดตาลอยองค์นะครับ เนื้อผงนะครับ เลข25นะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทัดวัดสิงห์นะครับเนี่ย26นะครับเป็น ตะกร้อนะครับ ทำมาจากน่าจะเป็นใบลานนะครับทับเป็นตะกร้อแล้วมีจานยันนะครับ27นะครับเป็นพระวัดพับนะครับ เนื้อหาเก่านะครับ28นะครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะครับ29นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงพ่อเก้านะครับ หลวงพระอาจารย์ทิมนะครับ30นะครับ เป็นพระนาคปกเนื้อตะกั่วปิดทองเก่านะครับ เป็นปกนะครับแล้วก็ ปิดทองนะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 ครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆในพี่ที่ชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับสำหรับ EP นี้ขอจบไว้นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ